ใช้เครื่องมือเดียวกันที่มันเป็นกลาง การพัฒนาในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น NT RT แล้วก็ ONET นะคะ โดยเฉพาะอย่างที่คุณครู พูดมาเมื่อกี้นะคะ อย่างบางทีเด็กพิเศษถึงแม้ว่าเขาจะ ไม่มีศักยภาพเท่าเด็กปกติ แต่อย่างน้อยถ้าเขาอ่านได้ หรือมีความเข้าใจอะไรในส่วนหนึ่ง เขาจะให้เขามีส่วนร่วมในโรงเรียน
มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งค่ะ ในห้วงเวลาการดำเนินงานนะคะของ RT ใช่ไหมคะ เราได้กำหนด เป็นเดือนเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ อยากจะทราบว่า NT ONET อย่างนี้ค่ะ เราจะเริ่มดำเนินงานในช่วงเดือนไหนอย่างเงี้ย ค่ะ
ท่านเลขาครับปฏิทินการดำเนินงานยกระดับ RT ตอบแต้มนิดหน่อย ใจเย็น NT กับ ONET เนาะในกระบวนการถัดไป ครับมาเวลาเราจำกัดแล้ว ข้อหนึ่งประชุมวางแผนวันนี้ครับ วันนี้ทุกข้อคิดข้อเสนอแนะขออนุญาตสงวนสิทธิ์นิดหน่อยนะครับ เข้าใจข้อจำกัดของโรงเรียนครับ ดูก่อนดูเวทีประชุมใหญ่ก่อนนะครับ แต่ว่ารับทราบแล้วครับ รับฟังแล้วข้อสองครับ เอาวันไหนเลยครับท่านเลขา ปฏิทิน
ก็
หรือ
ที่ประชุมเรา กำหนดวันไหน
เดี๋ยวตรงมือเที่ยวเดี๋ยวหัวมือ
ผมจะสงวนสิทธิ์บางเรื่องหรอกว่าทั้งงบประมาณและอะไรต่างๆ ดูก่อน
สัปดาห์วันนี้วันที่ 13
13วันนี้วัน
นะคะวันที่ 13วันพฤหัส ก็
เอาเป็นว่าคร่าวๆภายในที่ว่าอะไร
อยากทำสำเนาเอกสาร สัปดาห์หน้าไหมคะจันทร์อังคารถ้าอยากทำเร็วก็17 18ก็เริ่มสำเนาเลย
เอาในสัปดาห์หน้า ใช้อย่างนี้เลยเนาะอ่ะไม่เป็นไรเข้าใจครับ ตัวสำคัญคือข้อสามนี่แหละอ่ะ ครับ ครับได้ ไม่เป็น
ก็จะประมาณนี้ อย่างที่หนึ่งนะครับผมขออนุญาตเกริ่นอย่างนี้ว่า เบื้องต้นเป็นความโชคดี โชคดีถึงว่าทีมเราจะขับเคลื่อนไปยังไง นะครับ อย่างที่สี่สุดท้าย ผมก็จะขออนุญาตถามทุก ๆ ท่านนี่แหละที่มานั่งอยู่ตรงนี้ ให้แสดงความคิดเห็น นะครับว่า นะครับกว่าจะได้ข้อมูลมาเล่าสู่ท่านฟังวันนี้นะครับ ว่าเราคุยกันแล้วก็ตกตะกอนความ คิดอะไรนะครับ ในส่วนของผู้บริหารขึ้นนะครับ ซึ่งก็ เบื้องต้นขออนุญาตจัดห้องเรียนก่อน <laughs> คุณพี่ครับด้วยความเคารพครับขออนุญาตเรียนเชิญด้านนี้หน่อย